กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อในคุณทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน อยู่ในเรือนจำเนี่ยวันนี้เรือนจำติดน้อยน่าชื่นชมคุณอันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนนะฮะอยู่ด้านนอกอย่างเราๆเนี่ย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน ด้านนอกนี่ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่นะยังอาการแบบยังไม่ไปไหนเลยอ่ะยังโคม่าอยู่ ผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบเอ็ด คนคุณก็พอๆกันพอๆกันอย่างนี้ดีกว่าอย่างที่ผมเคยเรียนเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า เรามีจำนวนผู้ติดเชื้อวันละ สองสามพัน เนี่ยแต่คุณอย่าลืมนะว่าเรามีจำนวนผู้ป่วยหนักเนี่ยก็หนักพอสมควรผู้ป่วยหนักก็เพิ่มขึ้นทุกวัน คนเนี่ยที่ไม่มีอาการเนี่ยก็แค่กักตัวสิบวันใช่ไหมอยู่โรงพยาบาลสนามแล้วก็ออกไปกลับบ้านใช้ชีวิตปกติแต่คุณอย่าลืมว่าเรามีผู้ป่วยหนักผู้ป่วยหนักเนี่ยจะต้องมีการรักษามากกว่าสิบสี่วันด้วยซ้ำไปบางคนเป็นเดือนแล้วเราจะปล่อยให้ผู้ป่วยสะสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหรอ หรือยังไงทำไมเราไม่ลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงทำไมเราไม่หาวิธีการมาตรการที่จะให้ลดลงแล้วก็เพื่อที่เราจะไปฉีดวัคซีน วัคซีนก็เป็นเรื่องที่ดีคุณฉีดแล้วมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ไม่ว่าคุณจะฉีดชิโนแวคแอสตราเซเนกาชิโนฟาร์มที่เรามีอยู่ตอนนี้นะตอนนี้นะสามารถช่วยให้คุณน่ะมีภูมิคุ้มกันได้ทั้งนั้นแหละนะการันตีว่าฉีดแล้วไม่ตายไม่ตายจากโควิดนะไม่ใช่ไม่ตายจากวัคซีน ไอ้เรื่องวัคซีนชิโนแวคเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เขาคุยกันว่าฉีดแล้วเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงไหมหรือมีอาการไม่พึงประสงค์ไหม อันนี้ก็ต้องติดตามดูว่ามันเป็นยังไงต่อไป แต่มันน้อยมากไงมันเป็นส่วนน้อยนะผมไม่ได้พูดให้กลัวแต่มันเป็นส่วนน้อยที่ฉีดแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์ก่อนที่คุณจะไปฉีดคุณก็อาจจะไปต้องไปหาหมอไป check up ร่างกายหน่อยไปตรวจสภาพร่างกายไปปรึกษาคุณหมอถ้ากลัวนะเพื่อความสบายใจแต่คนส่วนใหญ่ก็ฉีดชิโนแวคแล้วก็ไม่ค่อยมีอาการอะไรนะ ไม่ค่อยมีอาการอะไร นะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนแล้วกันเหมือนเดิมครับยืนห่างล้างมือสวมแมสนะครับก็เอาคร่าวๆไปก่อนช่วยตัวเองไปก่อนชั่วโมงนี้ก็อัตตาหิอัตโนนาโถอย่างเดียวแหละครับ นะฮะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพึ่งใครไม่ได้ก็พึ่งตัวเองไว้ก่อนดูแลตัวเองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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 พะดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว